You're listening to SATX Channel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Podcast สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าทำไมหลังอาบน้ำบางทีถึงรู้สึกเวียนหัว ใจเต้นแรง หรือรู้สึกหน้ามืดเล็กน้อย แล้วเคยสงสัยไหมว่า พฤติกรรมการอาบน้ำที่เราทำอยู่ทุกวัน อาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ ในความเป็นจริงแล้ว พฤติกรรมการอาบน้ำบางอย่างที่เรามองว่าปกติและผ่อนคลาย อาจทำให้ร่างกายเราเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดอย่างมีนัยสำคัญครับ จากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การอาบน้ำที่ไม่ถูกวิธี อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะฉุกเฉินต่างๆ ได้ และที่น่ากลัวที่สุดคือ โรคหลอดเลือดสมอง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Stroke นั่นเองครับ Podcast ในตอนนี้เราจะเจาะลึก 7 พฤติกรรมอาบน้ำที่คุณอาจทำอยู่เป็นประจำ แต่กลับซ่อนความเสี่ยงไว้ และที่สำคัญเราจะมีคำแนะนำที่ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงอันตรายเหล่านั้นได้อย่างไร มาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ 1. การอาบน้ำดึกๆ หรือในตอนที่อากาศหนาวจัด ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนกลางคืนอากาศเริ่มเย็นลง และคุณเข้าไปอาบน้ำอุ่นๆ ในห้องน้ำที่เย็นเฉียบ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักเพื่อปรับตัว เส้นเลือดที่ผิวหนังจะเกิดการหดตัวทันที เพื่อรักษาความร้อนไว้ ส่งผลให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว และอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด Stroke ได้ นอกจากนี้การอาบน้ำดึกๆ ยังอาจส่งผลต่อระบบประสาทของเราอีกด้วย เพราะในช่วงเวลากลางคืน ร่างกายจะเริ่มปรับตัวเข้าสู่โหมดการพักผ่อน การกระตุ้นร่างกายด้วยการอาบน้ำอุ่น หรือน้ำเย็นในช่วงเวลานี้ อาจทำให้ระบบประสาทถูกกระตุ้น จนยากต่อการนอนหลับ บางคนอาจรู้สึกตื่นตัว หรือหัวใจเต้นแรงมากกว่าปกติ ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาการนอนไม่หลับได้ คำแนะนำก็คือ หากจำเป็นต้องอาบน้ำในช่วงเวลากลางคืน ควรใช้น้ำที่มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้อง เพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่รุนแรงต่อร่างกาย นอกจากนี้การเตรียมห้องน้ำให้อบอุ่น เช่น เปิดเครื่องทำความร้อนหรือปิดประตูห้องน้ำให้มิดชิด ก็ช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้เช่นกันครับ 2. การอาบน้ำเย็นทันทีหลังตื่นนอนในตอนเช้า การอาบน้ำเย็นจัดในตอนเช้าอาจช่วยให้เราสดชื่นขึ้นได้ แต่สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิต การทำเช่นนี้อาจไม่เป็นผลดีครับ เพราะน้ำเย็นจะกระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัวอย่างรวดเร็วทำให้ความดันในหลอดเลือดเพิ่มสูงขึ้น และหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย การทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นประจำ อาจส่งผลให้หัวใจและหลอดเลือดทำงานผิดปกติได้ ทั้งนี้การอาบน้ำเย็นในตอนเช้า อาจเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่มีสุขภาพแข็งแรง หรือผู้ที่มีระบบไหลเวียนเลือดปกติ แต่หากคุณมีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจหรือความดันโลหิตสูง ควรหลีกเลี่ยงการอาบน้ำเย็นจัดในช่วงเวลาที่ร่างกายยังไม่พร้อม นอกจากนี้การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อนอาบน้ำจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร และระบบไหลเวียนเลือดทำให้ร่างกายปรับตัวได้ดีขึ้นครับ 3. การอาบน้ำอุ่นจัดหรือแช่น้ำนานเกินไป หลายคนชอบการแช่น้ำร้อนเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แต่การแช่น้ำร้อนจัดเป็นเวลานาน จะทำให้หลอดเลือดขยายตัวมากกว่าปกติ ส่งผลให้เลือดไหลเวียนลงสู่ส่วนล่างของร่างกายมากขึ้นทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดอาการเวียนหัว หน้ามืด หรืออาจถึงขั้นหมดสติได้ โดยเฉพาะเมื่อคุณลุกขึ้นยืนหลังจากการแช่น้ำอุ่นเป็นเวลานานๆ นอกจากนี้การแช่น้ำร้อนเป็นเวลานาน ยังอาจทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำและเกลือแร่ ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะขาดน้ำได้ โดยเฉพาะหากคุณไม่ได้ดื่มน้ำเพียงพอระหว่างวัน ดังนั้นหากคุณชอบแช่น้ำอุ่น ควรจำกัดเวลาในการแช่ไม่เกิน 15-20 นาที และควรดื่มน้ำเปล่าเพื่อชดเชยของเหลวที่สูญเสียไป 4. การอาบน้ำในขณะที่ร่างกายขาดน้ำ หากคุณมีภาวะขาดน้ำจากการไม่ได้ดื่มน้ำเพียงพอตลอดวัน หรือหลังจากการทำกิจกรรมที่ทำให้เหงื่อออกมาก เลือดในร่างกายของคุณจะมีความหนืดมากขึ้น การอาบน้ำในภาวะนี้อาจส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดไม่สะดวก และอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือด ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของโรคหลอดเลือดสมองได้ คำแนะนำคือ ควรดื่มน้ำอย่างเพียงพอในช่วงเวลาที่เหมาะสม ก่อนอาบน้ำ โดยเฉพาะหากคุณเพิ่งออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายเสียเหงื่อมาก การดื่มน้ำประมาณ 1-2 แก้วก่อนอาบน้ำจะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะขาดน้ำขณะอาบน้ำได้ 5. การอาบน้ำทันทีหลังออกกำลังกายอย่างหนัก หลังจากที่เราออกกำลังกายอย่างหนัก ร่างกายเราจะมีการเผาผลาญสูง หลอดเลือดจะขยายตัว และหัวใจยังคงเต้นเร็วเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ การอาบน้ำเย็นทันทีจะไปกระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัวอย่างฉับพลัน ซึ่งอาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ เราควรพักให้ร่างกายปรับอุณหภูมิและหัวใจเต้นในระดับปกติก่อน ประมาณ 10-15 นาที แล้วจึงค่อยอาบน้ำอุ่นๆ หรือน้ำอุณหภูมิปกติ นอกจากนี้การอาบน้ำเย็นหลังออกกำลังกาย ยังอาจทำให้กล้ามเนื้อเกิดการเกร็งหรือปวดเมื่อยได้ เพราะกล้ามเนื้อที่เพิ่งทำงานหนัก จะต้องการการผ่อนคลายอย่างเหมาะสม แทนที่จะถูกกระตุ้นด้วยน้ำเย็นที่ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวมากขึ้น 6. การอาบน้ำทันทีหลังรับประทานอาหารมื้อใหญ่ เมื่อเราทานอาหารมื้อใหญ่ ร่างกายจะดึงเลือดส่วนใหญ่ไปใช้ในกระบวนการย่อยอาหารที่กระเพาะอาหารและลำไส้ หากเราอาบน้ำทันทีหลังอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอาบน้ำร้อน จะทำให้หลอดเลือดบริเวณผิวหนังขยายตัว เพื่อระบายความร้อนทำให้เลือดถูกดึงออกจากระบบย่อยอาหาร ส่งผลให้การย่อยอาหารไม่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญอาจทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอทำให้รู้สึกมึนงงและอ่อนเพลียได้ คำแนะนำก็คือ ควรเว้นระยะเวลาประมาณ 30-60 นาที หลังจากรับประทานอาหารมื้อใหญ่ เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างเต็มที่ และลดความเสี่ยงของการเกิดอาการเวียนศีรษะและอ่อนเพลียได้ 7. การอาบน้ำเมื่อรู้สึกเวียนศีรษะหรืออ่อนเพลียผิดปกติ หากคุณรู้สึกไม่สบายตัว เวียนหัวหรืออ่อนเพลียอย่างไม่มีสาเหตุ การอาบน้ำในภาวะนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงในการลื่นล้ม ควรพักผ่อนให้เพียงพอ หากอาการไม่ดีขึ้นก็ควรปรึกษาแพทย์ นอกจากนี้หากคุณรู้สึกว่าตนเองมีอาการเวียนศีรษะเป็นประจำ ควรตรวจสอบว่าเกิดจากสาเหตุใด เช่น ภาวะความดันโลหิตต่ำ ภาวะขาดน้ำ หรือปัญหาทางระบบประสาท การดูแลตัวเองในช่วงเวลานี้เป็นสิ่งสำคัญ และควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เช่น การอาบน้ำในห้องน้ำที่ลื่นหรือแคบเกินไป ท่านผู้ฟังครับ การอาบน้ำไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลย เพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับระบบไหลเวียนเลือด หัวใจและสมอง เพียงแค่เราใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อย เช่น ดื่มน้ำก่อนอาบ ปรับอุณหภูมิอย่างเหมาะสม แล้วเว้นช่วงหลังอาหารหรือออกกำลังกาย ก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงโรคร้ายอย่าง Stroke ได้ การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องของความใส่ใจและการสังเกตตนเองครับ อย่าปล่อยให้กิจวัตรที่เราทำทุกวัน กลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาใน Podcast นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบ Podcast นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ